สิบเก้ากับยี่สิบเจ็ดครับแหมได้เปรียบสองเซนติเมตรแต่ว่าความหนาครับดูครับ เดี๋ยวดู
คาเนโร โอ้โหแข้งขวามาแล้วครับ โดนแล้วยังเฉยๆนะครับคาเนโร
ถีบรบกวนไปเรื่อยครับทางด้านของคาเนโล นี่ครับบางยกเก็บ โอ้
โอ้ย
ย นี่ครับมวยไทยต้องอย่างนี้ครับมวยไทยพันแท้ครับ อ่าครับยืนนิ่งๆตูมเดียวครับ โอ้โหเต็มกำปั้นเลยครับ
โอ้ขายังสั่นอยู่ครับกระโดดเข่าลอยเข้าใส่ครับขุนศึกตามเข้าไปแหม่รำสองรำหมัดใส่เลยครับมาวงใน โอ้ทำหน้าตาเหรอราแล้วครับฟาบิโอ
อืมนี่ถ้า ฟิตไม่ถึงเล่นกล้ามคอน้อยๆนี่น่าจะไม่รอดครับเอาครับฟื้นไหม
โอ้ยอุ้ย
ต้องลุ้นช็อตแรกก่อนว่าฟื้นหรือไม่ฟื้นครับ ยังมึนๆงงๆเมาอยู่โอ้
โอ้เจอศอกกันแล้วครับโอ้โห
ย แตกด้วยหรือเปล่าครับ โอ้
ไม่แตกแต่มือโอ้ยบริเวณกกหูครับ
โห ฉีกครับ
เรียบร้อยครับจบเลย
พอครับแม่อาจารย์พิจิตรบอก finish finish ครับ พี่หมอคณิตขึ้นมาแล้วครับไม่ได้เรียกหมอคณิตนะครับ อาจารย์พิจิตรบอก finish finish จบแล้วครับ โอ้โหนี่ครับฟันครับอีกทีทัดดอกไม้
โอ้โห บอกแล้วครับว่าคู่นี้แหมของใหญ่ของยักษ์ครับต้องจัด
ช็อตเด็ดจริงๆครับตูมเดียวครับแม่
อุ้ย
ยังเอาวิ่งไปชนตอหม้อเนี่ยครับเปี้ยงเข้าไปครับกระโดงคางครับ ดูช้าช้าชัดๆครับงัดศอก หักศอกอีกทีครับ บังซ่อนตัวไว้แล้วก็ฟันดอกนี้ครับแม่ บางๆเฉียวๆครับเต็มกกหูครับ ดูนะครับหนึ่งซบไว้ซบไว้แล้วก็ฟันครับ ขณะที่ออกอาวุธก็ต้องป้องกันตัวเองไป ช็อตเด็ดจริงๆครับตูมเดียวครับแม่
อุ้ย
ยังเอาวิ่งไปชนตอหม้อเนี่ยครับเปี้ยงเข้าไปครับกระโดงคางครับ ดูช้าช้าชัดๆครับงัดศอก หักศอกอีกทีครับ บังซ่อนตัวไว้แล้วก็ฟันดอกนี้ครับแม่ บางๆเฉียวๆครับเต็มกกหูครับ ดูนะครับหนึ่งซบไว้ซบไว้แล้วก็ฟันครับ ขณะที่ออกอาวุธก็ต้องป้องกันตัวเองไป
Ladies and gentlemen, our winner with a huge knockout in round number one.
จบเร็วครับคู่
Give it up for the red corner!
นี้ เป็นนักสู้จากสตูลครับขุนศึกเกียรติเจริญชัยครับเอาชนะเทคนิคอล Knockout ฟาบิโอคาเนโรไปได้ในยกแรก